นี่เป็นบ้านในโครงการที่ติดถนนบรมราชชนนี ซึ่งเป็นทำเลสัญจรครับ แต่คุณจะได้บ้านที่ให้ feeling ที่อบอุ่น ดูเป็นธรรมชาติ ซึ่งดีไซน์มาเป็นแบบรีสอร์ทแอนด์สปาครับ นอกจากสไตล์จะโดดเด่นแล้ว ฟังก์ชันภายในยังมีความเป็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว ซึ่งแตกต่างจากบ้านทั่วไปอยู่เหมือนกัน วันนี้เรารับชมไปพร้อมกันครับ กับโครงการโนเบิลวานาปิ่นเกล้า1หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ซึ่งมีดีไซน์ที่รองรับไลฟ์สไตล์ของคนไทยได้ดีเลยครับ ฟังก์ชันจะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องแม่บ้าน บนเนื้อที่ 65.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 206.4 ตารางเมตร โดยทางเข้าจะมี 2 ทางครับ คือเข้าจากทางที่จอดรถ กับทางเข้าแบบคนเดิน ซึ่งทำเป็นซุ้มแบบไทยๆ ให้โชว์เอกลักษณ์ได้ตั้งแต่หน้าบ้านเลยครับ หลังนี้จอดรถได้ 2 คันแบบในร่ม โดยใช้เป็นพื้นทรายล้าง ส่วนหลังคาจะใช้ฝ้าเซาะร่องสีขาว ซึ่งติดรางน้ำไว้ให้แล้วครับ สำหรับพื้นที่สีเขียวของบ้านหลังนี้จะอยู่ระหว่างที่จอดรถกับตัวบ้านเลยครับ สามารถปูหญ้า ซึ่งบ้านหลังนี้จะมีเฉลียงที่กว้างเหมือนกันครับ สามารถมานั่งเล่นได้ฟีลลิ่งแบบไทยๆหน่อย เวลานั่งเล่นตรงส่วนนี้ก็จะ take view เขียวๆ พักผ่อนสายตาได้ ส่วนถ้าอยากปลูกต้นไม้จะเป็นฝั่งที่ตัวบ้านยื่นออกมาครับ โดยจะทำให้พื้นคอนกรีตไว้ให้ใช้งานได้ แล้วก็มีการทำพื้นเสมือนรั้วรอบบ้าน ไว้ให้ปลูกต้นไม้ตกแต่งตามแนวรั้วแทนได้นั่นเองครับ สำหรับการตกแต่งรอบบ้านจะมีไม้ทำเป็นระแนงซี่ๆให้ลมเข้าได้ สามารถรับลมได้ดี ตัวบ้านก็จะเย็น แล้วก็เข้ากับสไตล์ของตัวบ้านด้วยครับ เข้ามาส่วนแรกจะเป็นพื้นที่ไว้นั่งเล่น ซึ่งปูเป็นพื้นลามิเนตไว้ให้ แล้วก็มีกระจกรอบเลยครับ จัดไว้เป็น living หรือห้องทำงาน หรือเป็นห้องนอนก็ยังได้ ซึ่งมีบิวตู้ไม้ไว้ให้ เก็บเอกลักษณ์ของบ้านไว้ได้ดีครับ ถัดมาจะเป็นห้องครัวที่บิวมาเป็นเซตไว้ให้เลยครับ มีที่ดูดควันติดตั้งไว้ให้แล้ว ส่วนด้านล่างจะมีเครื่องอบให้ด้วย ถือว่าพรีเมียมมากๆ ส่วน space ของเคาน์เตอร์ไว้ให้ทำครัวก็เยอะพอสมควร และในห้องนี้ก็ตั้งตู้เย็นไว้ได้เลยครับ ถัดมาจะเป็นส่วนของโถงทางเดินครับ ซึ่งตรงนี้จะมีห้องน้ำไว้รับแขก สุขภัณฑ์ก็มีมาให้พร้อมเช่นกัน ฝั่งขวาสุดของตัวบ้านยังมีห้องอเนกประสงค์ด้วยครับ ซึ่งเชื่อมกับโซนหน้าบ้านได้ จัดไว้เป็นโซนรับแขกได้เหมือนกัน และด้านในก็มีห้องที่กั้นไว้อีกโซน เพื่อไว้จัดไลฟ์สไตล์อะไรที่เน้นความ p r i v a t ขึ้นกว่าเดิมก็ได้เช่นกันครับ ส่วนหลังบ้านจะมีโซน maid ซึ่งมีจุดที่ไว้ตั้งเครื่องซักผ้าได้ แล้วก็มาพร้อมกับห้อง maid 1ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำใกล้ๆกันเลยครับ ขึ้นมาที่ชั้น 2 จะใช้เป็นพื้นไม้ปาเก้ บริเวณโถงนี่คือกว้างมากครับ จัดเป็นมุมนั่งเล่นเพิ่มได้อีกโซนที่ชั้นนี้ก็ยังได้ Master Bedroom ที่นี่จะล้อมไปด้วยกระจกครับ แต่ก็ยังมีจุดที่ทึบหน่อยไว้ตั้งเตียงนอนแบบ king size ได้ โดยจะมีโซนระเบียงที่บิวเก้าอี้ไม้ไว้เป็นมุมนั่งเล่น อารมณ์แบบบ้านคนไทยสมัยก่อนเลยครับ และภายในห้องก็มี walk-in closet พร้อมบิวตู้เสื้อผ้าไว้ให้แล้ว ซึ่งให้มาถึง 2 ฝั่ง ห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom จะมีอ่างจากุซี่ที่เด่นตั้งแต่แรกเห็นเลยครับ ส่วนสุขภัณฑ์อื่นๆก็มีครบ แถมมุมอาบน้ำยังกั้นกระจกไว้เป็น shower box มาให้แล้วด้วย ห้องนอนที่ 2 ก็กว้างเช่นกันครับ ตั้งเตียง king size ได้ และมีโซนระเบียงที่ให้ feeling แบบไลฟ์สไตล์ไทยเหมือน Master Bedroom เลย ส่วนห้องนอนที่ 3 ก็รองรับไลฟ์สไตล์อื่นๆ นอกเหนือจากการนอนได้ด้วย ซึ่ง 2 ห้องนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงทางเดินครับ โครงการโนเบิลวานาปิ่นเกล้า1ตั้งอยู่ติดถนนบรมราชชนนีครับ จากหน้าโครงการออกมา 1 กิโลเมตร ก็สามารถเชื่อมต่อพุทธมณฑลสาย 3 ได้เลย และเลยไปอีก 3.3 กิโลเมตร ก็จะเป็นพุทธมณฑลสาย 2 โดยถนนที่ใกล้โซนนี้ก็ยังมีทั้งพุทธมณฑลสาย 4 ถนนทวีวัฒนา ถนนอุทยาน และแลนด์มาร์คดังๆที่ใกล้ที่นี่มากๆ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยมหิดล และตลาดสดธนบุรีครับ บ้านหลังนี้จะเหมาะอย่างยิ่งเลยครับ กับคนที่ชอบบรรยากาศบ้านที่ได้กลิ่นอายแบบไทยๆ ชอบ feeling สบายๆ เหมือนได้พักผ่อน ซึ่งค่อนข้าง contrast กับการที่อยู่ติดถนนบรม ที่เป็นเส้นทางแห่งการเดินทาง แต่เวลาขับรถกลับมาบ้าน มันจะปรับอารมณ์ของคุณได้เลย ซึ่งหลังนี้ขายอยู่ใน rate ราคา 8 ล้านปลายๆท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาที่ Bangkok Asset ได้ทุกช่องทางครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ